สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ เที่ยงจาก เดลีนะครับ ตอนนี้ผมเรียก Uber จะ ลองไปเดินห้างสรรพสินค้าของ ที่นิวเดลีดูนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างครับ ก็ผม search หาข้อมูลมาจากอินเทอร์เน็ตนะครับ แล้วก็ไปดูใน YouTube นะครับ บางช่องที่เขาไปเดินห้างนะ อยากรู้ว่าห้างที่นี่เป็นยังไง คนเยอะไหมนะ อยากไปลองเดินดูครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ หลังจากที่ผมพยายามเรียก Uber มาหลายครั้งแล้วไม่สำเร็จนะฮะ วันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมเรียก Uber และสำเร็จฮะ เป็นรถ สีขาวนะ Uber สีขาว เป็นรถซูซูกินะครับ ค่าโดยสารก็
In four hundred meters, at the roundabout, take the third exit onto Kali Jhansi Road.
อยู่ที่ประมาณ เกือบเกือบสาม ร้อยรูปีนะครับ ดีกว่าไปทะเลาะกับ สามล้อนะครับ เพราะว่าบางที บางทีเราตกลงราคากันแล้ว ไม่เป็นตามที่ตกลงนะครับ ก็เลยเรียก Uber ดีกว่า สะดวกและก็ ไม่ปวดหัวนะ ห้างสรรพสินค้าส่วนใหญ่แล้วจะอยู่นอกเมืองนะ นอกเมืองอากาศก็จะดีกว่าในเมืองเยอะนะต้นไม้ใหญ่ก็เยอะ บรรยากาศดีกว่า แต่ดูว่าเดี๋ยวผมจะเจอเซอร์ไพรส์อะไรอีกบ้างนะ ผมไม่ค่อยเชื่อใจอินเดียเท่าไหร่นะตอนเนี้ย มันสิ่งที่คิดกับสิ่งที่เป็นบางทีมัน มัน ไม่เหมือนที่เราคิดไว้นะ ขอให้ครั้งนี้ภารกิจสำเร็จนะครับ ในการเดินเที่ยวห้างนะครับ แล้วก็ ไปสำรวจห้างนะครับ แล้วก็ หากินมื้อเที่ยงด้วยครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้กินข้าวเลยนะ ยังไม่ได้กินอะไร ลองท้องเลย การเรียก Uber ที่นี่นะครับ ต้องพยายามเรียกหลายๆรอบนะครับ บาง บางทีเวลาเราเรียกเนี่ย กว่าเขาจะรับนะครับ มันใช้เวลานะ เพราะว่าที่นี่การจราจรค่อนข้าง แออัดนะครับ ต้องใช้เวลานิดนึงครับ สิบยี่สิบ นาที แต่ว่าเพื่อ ความสะดวกแล้วก็ความปลอดภัยนะ Uber สีขาวนะ เรียกได้เลยคันซูซูกิขนาดเล็กนะครับ ไม่ใหญ่ แต่ว่านั่งสบายนะ บรรยากาศนอกเมืองนะ
In six hundred meters, turn left onto Guru Gobind Singh Marg, New Rohtak Road.
ประมาณ สิบห้า กิโลนะ คนขับก็สุภาพเรียบร้อยนะ อยู่อินเดียต้องกล้าที่จะเดินทางนะ ต้องกล้าที่จะออกจาก safe zone ของเราก็คือที่พัก
Turn left onto Guru Gobind Singh Marg, New Rohtak Road.
นะ ไม่งั้นเราจะไม่ได้เจออะไรนะครับ ถ้าเรามัวแต่กลัว ตอนนี้เรารู้แล้วว่าเราเรียก Uber ไปอ่าไปไหนมาไหนได้ก็ รู้สึกปลอดภัยขึ้นมาอีกนิดนะครับบรรยากาศนอกเมืองนิวเดลีนะฮะ รถก็เยอะเหมือนเดิมนะ สภาพอากาศก็เลวร้ายนะครับ ฝุ่นเยอะมาก รถเมล์โดยสารมีทั้งปรับอากาศและก็แบบธรรมดานะ
In six hundred meters, turn left onto road number forty, Veer Banda Bairagi Marg.
วันนี้ออกไกลนอกที่พักพอสมควรนะ แต่ถือว่าเราเรียก Uber ได้ก็โอเค ไม่ต้องกลัวหลงนะ บางทีถ้าเราไม่รู้จุดว่าเราจะเรียกกลับตรงไหนนะ เราก็จำสถานที่สำคัญสำคัญไว้นะ เวลา search หามันจะได้ search หาเจอนะครับ สถานที่สำคัญอย่างอย่างเช่น พวกสถานีรถไฟ หรือว่าโรงแรมที่เป็นโรงแรมใหญ่ๆหน่อย ชื่อโรงแรม ที่นี่เขาซักผ้าแล้วผ้ามาตากอยู่เกาะกลางถนนนะครับดู น่าจะเป็นผ้าโรงแรมนะ เต็มไปหมดเลยนะสองข้างทางความสะอาดไม่ต้องพูดถึงนะ นี่ขนาดผ้าที่โรงแรมใช้นะเขาก็เหมามาซักแล้วก็มาตากกันกลางถนน แล้วก็เต็มไปด้วยฝุ่นนะ สุดยอดนะ ในที่สุดผมก็หาห้างอินเดียจนเจอนะครับ ชื่อว่า City Center นะ ตอนแรกผมตั้งใจว่าจะมา Ambience Mall นะ มาถึงสภาพแล้วเดินเซเว่นบ้านเราดีกว่านะครับ ก็เลยเดิน เดินมาเล่นๆครับ จนมาเจอตรงนี้นะ นึกว่าวันนี้จะไม่ได้เดินห้างอินเดียซะแล้วนะบรรยากาศในห้างนะ รวมๆ ห้างไม่ได้ทันสมัยอะไรมากนะ แต่ก็ยังดี ได้เดินแบบอากาศดีๆหน่อย ถึงไม่เย็นมากก็อากาศดีอยู่ฮะ ตอนนี้ผมหิวมากเลย ไม่รู้ว่าชั้นที่ขายอาหารเนี่ยเขาจะอยู่ตรงไหนนะ ลองเดินสำรวจดูนะครับ คนก็ไม่ได้เยอะนะครับ เดินวนไปรอบๆ ได้กลิ่นอาหารอยู่นะ แต่ไม่รู้ว่า ลอยมาจากไหน มันจะเดินวนนี้ฮะ วนรอบๆ แล้วก็มีหลายชั้น เพราะของก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ แต่มันก็เป็นห้างนะ เพราะว่าที่ผมเจอใน ตัวเมืองเดลีอ่ะ มีแต่แบบ อะไรก็ไม่รู้นะห้างเล็กๆ เล็กมากครับ ไม่ได้มีแบบหลากหลายอะไรเลย สำรวจดูครับ ก็จะมีแบรนด์ต่างๆนะ เสื้อผ้ารองเท้า อันนี้หิวมากครับ แต่ว่ายังไม่เห็นว่า มีอะไรขายตรงไหนบ้างนะ มีแต่เป็นพวกช็อปเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋า ขึ้นดูหลายๆชั้นนะ เจอแต่ช็อปอย่างนี้ครับ อืม
यार टैटू इसके
एक बार जो जोनी वो कर, एक बार जोनी की वीडियो बना दो।
नाइस ये टैटू इस पिक बहुत।
Good good ना
अबे यार पिक खींच लूंगा हैं ऐसे
पिक पिक ले ले पिक है
पूरा यहाँ तक बना हुआ है। मैं मैं उसकी वीडियो बनाऊंगा, मैं बनवाऊंगा यार फिर।
ऊपर वहाँ गोला साइड में आ जाओ इधर
इधर आ जाओ, इधर आओ, इधर आओ, इधर आओ।
कम या या कम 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 मैं थोड़ा
ये वीडियो वीडियो बना रहा है ये बंदा, वो है।
जोनी के बंदे जोनी के ऊपर को कर ब्लॉक बना दो इस पे, ब्लॉक ब्लॉक
हाँ हाँ
อ๋ออ๋อ
हट जा,
ऊपर कर लेना बराबर हो जोनी
उठा।
बढ़िया करके वीडियो बना ले
मैं यही बनवाऊंगा टैटू भाई, मुझे लग रहा है सही।
पूरा गोलाई मिले उस तरह से।
คนอินเดียชอบรอยสักมากนะครับ ตอนนี้มาขอมาขอถ่ายรอยสัก
<laughs> इसके फेस की भी खो खो
ओके
โอ้โหดู
ये खो खो
This is Johnny Gaddar.
ठीक है, okay
खो खो
nice tattoo.
น่าจะถูก
Hi everyone. Hi.
I'm from Thailand Thailand
Thailand
Thailand.
โอเค
okay.
अब आएंगे massage parlour.
आया या
โอเค บาย
you
You
happy Holi गुट्टी गुट्टी जोनी गुट्टी गांठ सुल्तानपुर की गांठ।
อ๋อมีร้านอาหารอยู่ตรงนี้นะ
ये
वो ये जो लड़का नहीं जो टी शर्ट में इसकी
What what your name name
या या
मीठास, यस मीठास, मीठा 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 मीठा
มีน่ะ
गांठ गांठ मीठा
मीठा मीठा
अरे ऐसे करेगा तो भाग जाएगा।
ये
रुक जा
फिर ये करो, ये समझा
एक मिनट रुक जा।
इसके
He is name Johnny.
इधर
ก็
नहीं सी
गांठ
She सी सी name is Johnny का जोनी का
ठीक
सी लड़की जोनी
जोनी
है ठीक है
สวัสดีครับ
है यार,
ठीक है।
जोनी का
ऐसे मजे लेगा भाग जाएगा, कोई फायदा
अरे इधर तो आ देख, इधर इधर आजा,
สนุกมากในอินเดียสนุก
नहीं।
This
มาก
जा।
this is
मीठा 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 मीठा
Jitika.
जोनी का
He is is
मीठा बनाओ बनाओ
जोनी का
Chitika.
बनाओ बनाओ मीठा।
นี่ค่ะ
जोनी का जोनी का
टैटू Tattoo देखो, टैटू मीठा,
Chitika.
ओ हट जाओ जोनी में।
टैटू मीठा।
यार तुम अपने देश में ले जाके बेइज्जती करेगा ये, तुम नहीं समझ।
Is Chitika.
สนุกมากวัยรุ่นอินเดีย
फिर ये रीजन है ना ये, इसको समझा पहले मीठे को।
रुको देखो, he is Johnny,
โอ้
Johnny
he is Jeetu,
जी तो मिठास
ชิตู
Jeetu
मिठास
या या
मीठा
Rihan, Daya this side, this side Nikki,
ริฮัน นิกกี้โอเค
outside Farooq,
ฮ่า
outside Farooq. ऐसे मिलवा
โอเค
अब देख आजा, और क्या पूछना है बता, मुझे बताता रहे।
इसको इसका भी बोलो ये इस ना यहाँ का बड़ा वो है
อ่า
He is resist mall is the big dalla.
बड़ा दल्ला बड़ा दल्ला
อ่า
बड़ा दल्ला
Yes.
โอเค
बिग बिग दल्ला बिग दल्ला।
और बता, मुझे समझाता रहा, मैं इसे समझा दूंगा सब कुछ, से प्यार से बात करो।
हाँ इधर आ जाओ, City centre is big दल्ला। इधर आओ ना,
हाँ
भाई इधर तो आए पकड़ ला, चेहरा चेहरा मत दिखा,
ये
โอเค
फ्रेंड है, सारे फ्रेंड बने इंडिया में friend.
Friend circle.
เป็นอินเดียโอเคโอเคเป็น
हाँ फ्रेंड India.
อินเดีย
फ्रेंड इंडिया इधर आ टीटू, बड़ा दिल्ली को बुला, बड़ा दिल्ली को बुला। ये इधर आ बेटा,
अबे हम वीडियो में बुला रहे हैं, आजा आना
इधर आजा,
आजा,
अरे आजा इधर को आजा,
अरे आजा भाई, ऐसे ही बुला पहले आजा जी तू आजा आजा
कहाँ शर्मा रहा है, आज इधर
อ่า
आजा,
अरे आना फारूक आजा।
छोटा दिल्ली को बुला, बहुत बढ़िया।
น้องๆคนอ่าน้องๆอินเดียนะ
ये बेटे बड़े बंदे
ओए ये हमारा दोस्त है,
रहने रहने।
जो लवड़ा।
ตอนนี้ผมนั่งอยู่ในร้านอาหารนะ ร้านเล็กๆฮะ สั่งเบอร์เกอร์มาลองท้องก่อนนะครับ เบอร์เกอร์ประมาณสักสี่ สี่ร้อยรูปีนะครับ แล้วก็สั่งเป็นชามะนาวนะครับ บรรยากาศก็เฉยๆนะ มันไม่ มันไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นเท่าไหร่นะ มันเป็นห้างแบบเก่าๆนะ แล้วก็ร้านก็ไม่ได้เปิดครบทุกร้านนะ บางชั้นแทบจะไม่มีคนเลย แทบจะไม่มีร้านค้าเลย เมื่อกี้โดนน้องๆวัยรุ่นอินเดียครับลุมทึงเลย เขาจ้องผมมาตั้งแต่ไกลนะผมว่าเขาจ้องอะไรผมนักหนาเนี่ย แบบจ้องแบบมองมองเยอะ จนบางทีเราแบบเกรงๆไงนะเขามองแบบมองแบบเต็มที่เลย หลังหลังจากที่ผมขึ้นไปชั้นบนนะ สรุปว่าไปถึงแล้ว เขาคลั่งไคล้รอยสักมากขอผมถ่าย ถ่ายคลิปแล้วขอถ่ายรูป โอ้ที่นี่เขาชอบรอยสักมากนะเด็กวัยรุ่นอินเดีย ที่นี่ไม่ไม่แน่ใจว่าค่าสักเขาจะแพงไหมนะ แต่ว่าเขาชอบกันมากนะเด็กวัยรุ่นอินเดียกำลังนิยมสักกันนะตอนนี้ แต่ละคนมีรอยสักแบบนิดๆหน่อยๆเขาก็ดีใจแล้วเขาก็ภูมิใจมากนะเขาก็โชว์ให้ดูนะว่าเขามีรอยสัก ตอนนี้อาหารผมมาแล้วนะครับ เบอร์เกอร์นะครับ ใหญ่มากนะเบอร์เกอร์ น่าจะอิ่มทั้งวันวันนี้แล้วก็ชามะนาวนะครับ อร่อยนะครับ ชามะนาวอร่อย เบอร์เกอร์แบบกินได้สองคนนะครับ รวมๆแล้ว ค่าเสียหายประมาณสองร้อยเจ็ดสิบกว่าบาทนะฮะไม่แพงนะฮะ อาหารอินเดียที่นี่ โอเคอยู่ราคา ขนาดในเบอร์เกอร์ครับยังได้กลิ่นมาซาล่าน่ะ ที่นี่เขาขาดมาซาล่าไม่ได้นะครับ ไม่น่าจะมีเนื้ออะไรนะ ผักล้วนๆ ผมกำลังอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตของห้างนะ สินค้าก็ไม่ได้มีอะไรมาก <coughs> พูดตามจริงเซเว่นบ้านเราของน่าซื้อกว่าเยอะนะ อืม มาม่าอินเดียนะครับ อืม มาถึง ก็มีซองเล็กก็มี ลองซื้อไป สักห่อนะครับ อ๋อ อันนี้เป็นแบบสไปซี่ด้วยนะ ไม่รู้ผมจะหาน้ำร้อนจากที่ไหนนะที่โรงแรมก็ไม่มี
This is twenty five.
twenty five โอเคโอเค ยี่สิบห้ารูปีนะฮะ มีหลายแบบมากนะ อืม ผมซื้อติดกระเป๋าไปสักหน่อยนะครับ เอาไปชิมดูนะครับว่ารสชาติเป็นยังไง ไม่รู้แบบไหนจะเป็นที่ถูกใจบ้างนะครับ
Petrol लेते हो?
มีหลากหลายเหมือนกันนะครับ อืม ถือไม่หมดแล้วนะครับ ผมไม่ได้เตรียมอะไรมาด้วย ไปเดินสำรวจต่อครับ ตรงนี้ส่วนนี้เป็น ของสดนะครับ มะพร้าวก็ลูกแบบรีๆนะ
सही सुना आपने, dry fruit combi pack खरीदते हैं तो आपको membership free of cost, साथ ही में टाइम्स प्राइम की मेंबरशिप भी बिल्कुल फ्री, जिसके अंतर्गत मिलेंगे पंद्रह हजार के फ्री वाउचर। हमारे साथ ऑलरेडी दस लाख कस्टमर जुड़ चुके हैं, तो देर किस बात की, आज ही मोर के मेंबर बने और पाएं बहुत सारे बेनिफिट। मोर में शॉपिंग करने के लिए आप सभी का धन्यवाद। Customer welcome to More Hyper Mart. More Hyper Mart में आप सभी का हार्दिक अभिनंदन है। Yes dear customer, More Hyper Mart लाया है अपने कस्टमर के लिए एक
ผมยังไม่เจอสินค้าไทยนะ
सही सुना आपने, मोर हाइपर मार्ट लाया है अपने कस्टमर के लिए एक आकर्षक प्लान,
อืม
जिसके अंतर्गत आपको हर सामान पर पाँच परसेंट का कैश मिलेगा। अगले एक साल तक हर रोज मिलेगा।
ตรงนี้เป็นโซนขายแป้งขายข้าวสารนะ
देर किस बात की, आज ही मोर के मेंबर बने और पाएं बहुत सारे बेनिफिट। मोर में शॉपिंग करने के लिए आप सभी का धन्यवाद।
ข้าวมีหลากหลายแบบนะ
Yes dear customer, More Hyper Mart लाया है अपने कस्टमर के लिए एक आकर्षक प्लान। जी हाँ, सही सुना आपने, मोर हाइपर मार्ट लाया है अपने कस्टमर के लिए एक आकर्षक प्लान,
อืม
जिसके अंतर्गत आपको हर सामान पर पाँच परसेंट का कैश रिवॉर्ड अगले एक साल तक हर रोज मिलेगा। यह cash reward store पर चल रहे ऑफर के ऊपर अलग से एप्लीकेबल होगा।
อืม
दूध, दही, ब्रेड, बटर
อันนี้เป็น market ใหญ่นะ เมื่อกี้ผมเข้า market เล็ก ข้างบนนะครับ แต่นี่น่าจะเป็นของของห้างนะครับ ที่มันใหญ่ คนอยู่ในนี้เยอะนะคนซื้อกันเยอะ ของกินเล่นนะ อืม คนก็จะมองเราเยอะหน่อยนะ ผมถ่ายไปผมก็เกรงไงเนี่ย นี่เป็นของกินเล่นนะ อยากซื้อรีวิวสักนิดสักหน่อยนะครับ แต่ซื้อมาม่าไม่รู้ว่าจะได้กินวันไหนนะครับ
Welcome to More Hyper Mart. More Hyper Mart में आप सभी का मिलेगी
ตรงนี้เป็นโซนน้ำอัดลมนะครับ
पर दो सौ रुपए का डिस्काउंट,
มีสไปซ์มีโค้กมีแฟน
साथ ही साथ हर महीने एक किलो शुगर पर पंद्रह रुपए का अतिरिक्त डिस्काउंट भी मिलेगा।
ต้า
साथ ही में टाइम्स प्राइम की मेंबरशिप भी बिल्कुल फ्री, जिसके अंतर्गत मिलेंगे पंद्रह हजार के फ्री वाउचर।
แล้วสีน้ำเงินนี้เขาเรียกว่าอะไร นะ ทำ อัพหรืออะไรสักอย่าง
हमारे साथ ऑलरेडी दस लाख कस्टमर जुड़ चुके हैं, तो देर किस बात की, आज ही मोर के मेंबर बने और पाए बहुत सारे बेनिफिट।
ขนม เลก็มีนะครับที่นี่
मोर में शॉपिंग करने के लिए आप सभी का धन्यवाद। Dear customer, welcome to More Hyper Mart. More Hyper Mart में आप सभी का हार्दिक अभिनंदन।
ผมไม่ได้เอารถเข็นมานะ ผมถือแค่ไว้
More hyper mart लाया है अपने कस्टमर के लिए एक आकर्षक प्लान।
ผมถือแค่มาม่าอยู่ในมือนะ
जी हाँ, सही सुना आपने, मोर हाइपर मार्ट लाया है
มีโอกาสค่อยลอง นะ
के लिए एक आकर्षक प्लान जिस पर इसी के साथ ही मोर की मेंबरशिप पर मंथली बेनिफिट भी हैं। जैसे यदि आप dry fruit combi खरीदते हैं तो आपको membership free of cost मिलेगी और हर महीने ड्राई।
ตอนนี้ผมเดินออกมาจากห้างแล้วครับ ที่นี่ชื่อว่า City Center นะครับ มีทั้งเป็นโซนตัวห้างแล้วก็มีทั้งโซนเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ อยู่ชั้นล่าง โดยรวมแล้วก็ เป็นสำหรับเมืองไทยมันคือเล็กนะฮะ แต่สำหรับที่นี่เขาคือใหญ่แล้วนะฮะ ก็ไม่ได้มีอะไรครบครันเท่าไหร่นะ บ้านเราดีกว่าเยอะนะครับ วันนี้ผมเจอสาวอินเดียเขามาถ่ายรูปอยู่หน้าห้างสวยๆ ตอนนี้รู้แล้วนะครับว่า ห้างอินเดียเป็นยังไง ก็ถือว่าผมถึงเป้าหมายแล้วนะครับ เพราะต้องการรู้ว่า ที่นี่เขาเดินห้างกันยังไงซูเปอร์มาร์เก็ตเขามีอะไรขายบ้างนะครับ อ่าฮัลโหล <laughs> พวกเนื้อสัตว์ในซูเปอร์มาร์เก็ตไม่มีนะ มีแต่ผัก อ่า โอเคครับสำหรับ วันนี้คงปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ